สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ความที่การทำอะไรไม่รู้จะคิดของเขมรนะ เท่าที่ติดตามข่าววันนี้ตั้งแต่เช้า เขมรลุก ตื่นมาตั้งแต่เช้าลุกใส่ ประเทศไทยแต่เช้าเลย ด้วยสันดานของเขมรนะเขาติดนิสัยหลอกลวงโกหก ยิงไทยปุ๊บเขาจะ ฟ้องชาวโลกทันทีว่า ไทยยิงก่อนไทยเป็นผู้เริ่มก่อนไทยทำก่อน แสดงความไม่ฉลาดอีกแล้ว วันนี้ เขมรโจมตีไทยแต่เช้าฝั่ง จังหวัดจันทบุรี โจมตีไทยแต่เช้าฝั่ง จังหวัดตราด เจอไทยสนองพระเดชพระคุณให้ซะสาสม ปกติ การกระทำของเขมรที่ไม่รู้จัก คิดหรือว่า เขารู้จะคิดแต่เขาไม่คิดไม่รู้นะ ธรรมดาการกระทำของเขมร เขาไม่มีที่ยืนในสังคมอยู่แล้ว ในสังคมโลกณยุคปัจจุบันเนี้ย เขมรไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว ผีซ้ำด้ามพลอย มิหนำซ้ำ ความ คิดที่ไม่ฉลาดของเขมร สร้างปัญหาใหม่แล้วพี่น้อง ทำยังไงก็มันไม่รู้ เสือกสไลด์ หนอนไปลงลาวถ้า10 ลูก จบอนาถเลยแบบนี้ คอยดูนะว่า มันจะไปตอแหลกับใครได้อีก คอยดูว่าเขมรจะ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ในบทบาทไหนอีก เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครฟังมันอยู่แล้ว ทุกวันนี้ไม่มีใครเชื่อมันอยู่แล้ว ทุกวันนี้สังคมทั่วโลก เขาไม่ให้ที่ยืนมันอยู่แล้วสำหรับไอ้สองพ่อลูก ไอ้ตระกูลหุ่น เสือกทะเลอทะล่า ไปทำหนอน สไลด์ไปยังไงไม่รู้ ใครหนอนไปล่วงอยู่ลาวใต้ แถวจำปาสัก ติดอุบลน่ะ ไปทำไข่หนอนร่วงอยู่ลาว10 ลูก เพื่ออะไรไม่รู้เพื่อที่ จะใส่ร้ายไทย เพื่อจะให้ลาว โกรธเคืองไทยแล้วจะให้ลาวไปร่วมมือกับเขาเพื่อจะมา ช่วยเขารบกับไทย หรือยังไงไม่รู้เนี่ยความคิดของเขาคิดยังไงไม่รู้นะ แต่นี่เป็นการคาดการณ์ไว้นะว่ามันคงจะเป็นแนวนี้ คงจะทำแกล้งโง่แหละทำลูกปืนร่วงไปโน้น แล้วโบยว่าเป็นลูกปืนไทยเพื่อที่จะให้ ฝั่งลาวโมโหไทยแล้วก็ ไปร่วมมือกับตัวเองมาลบกับไทย คงจะเป็นแนวนี้นะตามเหตุการณ์ที่คิดไว้นะ แต่ด้วยความคิดของเขมรมันลืมคิดไปว่า ชาวบ้านเขาไม่คิดอย่างนั้น สมัยนี้ การพิสูจน์หลักฐานมันแม่นยำ สมัยนี้การพิสูจน์อะไรในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อกระสุนไม่ว่าจะเป็น วิถีกระสุน หรือไม่ว่าจะเป็นระบบ ดาวเทียมต่างๆในแต่ละประเทศ เขาจะมีมาตรฐานของเขา ยกเว้นเขมร ที่มันคิด แบบคนอื่นเขาไม่ได้ เขมรคือ เขาต้องชนะอย่างเดียว ไม่ต้องสน บทที่หนึ่งบทที่สองไม่รู้กูไม่เอาบทอะไร ความคิดของเขมรคือกูต้องชนะ นี่คือความคิดของเขมร ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ชาวโลกถึง ได้เกลียดได้ชังเขมร ชาวโลกถึงไม่มีที่ยืนให้กับเขมร เพราะอะไร เพราะสันดานของเขมร มันไม่เคยรู้จักบุญคุณใคร สันดานของเขมรเป็นอย่างนี้ สันดานเขมรคือเห็นแก่ตัว ตั้งแต่ผู้นำยันผู้ตาม เหมือนสุภาษิตไทยก็บอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอ่ะ คนเราพ่อแม่เป็นยังไงมันก็สอนให้ลูกเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกับเขมรแหละ เขมร คือผู้นำ สอนความโง่ทุกอย่างให้กับคนในประเทศ ผู้นำทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนในประเทศ คิดไม่ได้ ผู้นำสอน คนในประเทศทุกอย่างในเรื่องที่ ห้ามรู้เรื่องภายนอก สอนให้คนในชาติรู้อย่างเดียวว่า ผู้นำคือคนที่ดีที่สุดในโลกผู้นำคือผู้มีพระคุณ ผู้นำ ของเขาคือพระเจ้า โดยผู้นำ ปิดการสื่อสารปิดการเสพข่าวของคนในประเทศทั้งหมด เพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้คนในชาติรู้เรื่องราว ข้างนอก เพราะว่าถ้า คนในประเทศของตัวเองรู้เรื่องราว ของคนนอกบ้านมันจะทำให้ คนในชาติเขาฉลาด มันจะไม่เชื่อฟังเขา ผู้นำเขมรถึงได้ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะปิดหูปิดตา คนในประเทศ ให้เชื่อฟังแต่เขาเชื่อแต่เรื่องราวที่เขานำเสนออย่างเดียว ทุกวันนี้ สันดานของผู้นำเขมรถึงได้ ติดมาจากการเอานิสัยตัวเองใช้ภายในประเทศคือ หลอกทุกอย่าง หลอกทุกเรื่องราว หลอก ทุกสิ่งทุกอย่างในการกระทำของเขา หลอกคนในประเทศ ไม่ให้คนในประเทศรู้เรื่องภายนอก หลอกคนในประเทศให้รู้เรื่องเดียวคือ พวกเขาคือพระเจ้า พวกเขาคือผู้มีพระคุณ พวกเขาคือ บุคคลสำคัญของคนในประเทศแค่นั้นเอง ยิ่งวันนี้ก็ คงจะสาหัสแหละ เพราะ ไปทำไข่หนอนล่วงไปฟังลาว10 ลูก ตอนนี้ถึงมึงจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ตอแหลกับสังคมโลกยังไง ด้วยทุนเก่าเขาไม่เชื่อมึงอยู่แล้ว พอมาเจอเรื่องนี้รับรอง สนิท ก็อยากจะบอก อย่างเดียวเลยครับสำหรับไอ้พวกไอ้หุ่นนะ มันจบแล้วครับนาย